คลิปนี้พาติดตั้งไฟโซล่าเซลล์สำหรับติดในบ้านโดยเฉพาะครับ ติดได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านของ เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar นะครับ สั่งมาจะได้ใบประกันสินค้าหรือใบขอบคุณสินค้าจากร้านแบบนี้นะครับ ไฟจะเป็นทรง Highbay ที่สำหรับแขวนก็ได้นะครับ แผงให้มาค่อนข้างใหญ่ สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วสายแผงให้มายาวมากรุ่นนี้นะครับ รวมแล้วเกือบ สิบ เมตรนะครับ วันนี้มาติดใต้ หลังคาเลย ใต้หลังคาเป็นไฟโซล่าเซลล์ที่ใครกำลังมองหาติดในบ้านโดยเฉพาะแล้วก็สายแผงยาวมีข้อดีอย่างไร คือเราสามารถวางแผงเนี่ยจุดที่ได้รับแดดดีทั้งวัน แล้วเดินสายไปหาโคมไฟได้เลย เพราะว่าสายไฟค่อนข้างยาวนะ อันนี้ผมวางบนหลังคานะครับ แล้วทำการเดินไปที่ตัวโคมไฟสามารถห้อยได้ เขาจะมีชุดห้อยมาให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทครับ ตัวนี้เปิดได้ สาม สีด้วย สามารถเปิดกลางวันได้ด้วยรีโมทนะครับ หมายความว่าถ้าตอนเย็นเนี่ยมันมืดแล้ว ฝามืดแต่ว่าไฟยังไม่สว่างเพราะว่ายังมีแสงอยู่นิดๆเนี่ย เราก็สามารถกดเปิดไฟได้เลย อันนี้สถานะชาร์จเป็นอย่างนี้นะครับ รีโมทเขามีที่แขวนมาให้หรือที่ช่องวางมาให้เราก็เจาะนะครับ แล้วก็ยึดติดกับผนังได้นะครับ หรือ จะยึดติดกับไม้ก็ได้แล้วแต่พื้นที่นะครับ จากนั้นก็เอาตัว รีโมทเนี่ย ไปวางไว้กันหายนะ อันนี้เป็นเป็นข้อดีเลยนะครับ รีโมทก็วางไว้ใต้ไฟ เวลาจะปิดจะเปิดหรือจะเลือกแสงเนี่ย เราก็สามารถเอาหยิบรีโมทได้ง่ายๆเลยนะครับ เขาประกันให้ด้วย หนึ่ง ปีเนี่ยครับ แสงจริงเนี่ยครับ ให้พื้นที่กว้างดีมากๆนะครับ เป็นไฟโซล่าเซลล์ไม่ต้องเสียค่าไฟ ใครที่กำลังมองหาติดในบ้านเลยนะ หรือติดนอกบ้านก็ได้เขาเขากันน้ำในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาไฟโซล่าเซลล์ติดในบ้านนอกบ้าน เปิดได้ทั้ง สาม สีเลยสว่างดี สว่างได้ถึงเช้าเลยครับพี่ตัวนี้ใช้มาค่อนข้างดีมากๆ เป็นทรง Highbay นะครับ ให้ความสว่างแบบนี้เลยไม่ต้องเสียค่าไฟ ลิงก์สั่งสินค้าดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ